และตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ปลายทางของเราในวันนี้ก็คือจุดกางเต็นท์ไร่ลุงหนึ่งนะคะ ขับจากอำเภอนาแห้วขึ้นมาทางเทศบาลนาแห้ว เลยตรงเข้าไปนะคะ เลยเซเว่นแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ เลยมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นจุดหมายเราจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะทุกคน เห็นแล้วค่ะ เจอแล้วนะคะ ตรงจุดกางเต็นท์ตรงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นจุด Unseen Thailand ของจังหวัดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าติด1ใน 10 ของอันดับจุดกางเต็นท์ที่เป็นทะเลหมอก ทิวเขา แล้วก็ทะเลหมอกสวยมากๆ มองไปทางด้านขวาเราจะเห็นกระท่อมเล็กๆนะคะ อันนั้นจะเป็นลานนะคะ ลานกางเต็นท์นะคะ มาถึงแล้วค่ะ ไร่ลุงหนึ่งนะคะ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ รถทุกชนิดทุกประเภทเข้ามาได้ เพราะว่าติดถนนเลยนะคะ เข้ามาถึงเราก็จะเจอลานจอดรถ สามารถจอดและติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่ด้านบนนะคะ ข้างบนจะเป็นบ้านของเจ้าของสถานที่ สามารถติดต่อได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อจุดกางเต็นท์ก่อนนะคะ จองเอาไว้แล้ว โอเค หลังจากที่เราจับจองพื้นที่ในกางเต็นท์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพามาชมวิวทิวทัศน์กันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถของลูกค้าทั้งสองหลัง วันที่มาวันนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะมีคนจองบ้านครบกันทุกหลังเลย ตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของไร่ลุงหนึ่งนะคะ ในการชมทะเลหมอกในตอนเช้าๆและยามเย็น อันนี้เป็นบรรยากาศในตอนเย็นสักประมาณ 5 โมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านในลานเดียวกัน มองลงไปข้างล่างตรงนั้นจะเป็นอีกหนึ่งลานนะคะ เป็นลานกางเต็นท์เหมือนกัน ก็จะมีเก้าอี้มานั่ง แล้วก็มีห้องน้ำด้านล่างตรงนั้นด้วย อันนี้มีคนพักนะคะ อันนี้เป็นโซนด้านหลังของบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เป็นทางลงของลานกางเต็นท์ชั้นที่2ลงไป จะมีทั้งหมด 5 ลานไต่ระดับจากชั้นบนสุดตรงที่เราถ่ายรูปตรงนี้จะเป็นชั้นบนสุดไล่ลงไปประมาณ 5 ชั้นนะคะ ตรงนั้นก็จะมีห้องน้ำแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ชั้นที่3นะคะ ไล่ลงไปจากจุดที่เมย์ยืนอยู่ก็จะมีบ้านพักนะคะ บ้านพักวันนี้เต็มทุกหลังเลยทุกคนนะคะ บ้านนะคะจะมีห้องน้ำในตัว นะคะ มีที่นอนสำหรับ นอนได้ทั้งครอบครัว 5-6 ฟุตนะคะ มีระเบียงสำหรับชมวิว แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ราคาอยู่ที่ 800 บาท ตรงนี้จะเป็นกระต๊อบ และตรงนี้แหละจะเป็นที่นอนของเราในคืนนี้นะคะ วันนี้ที่เลือกกางในกระต๊อบเพราะว่าเกรงว่าจะมีฝน ก็เลยต้องหาหลังคา บดบังเต็นท์นิดนึงนะคะ ตอนนี้กางเต็นท์แล้วก็ เตรียมรับประทานอาหาร รีบกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศลมเย็นมากแล้วตอนนี้นะคะ ต้องรีบอาบน้ำกินข้าวอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยว มันจะค่ำเกินไปนะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นทางลงไปห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็นปูนอยู่ใต้ พื้นปูนที่เป็นจุดชมวิวนะคะ จะมีสองข้างฝั่งซ้ายและของฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวขอตัวรับประทานอาหารเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้ก็อาบน้ำก็เตรียมตัวเข้านอนแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้จ้ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน เช้าวันนี้พามาดูหมอกจางๆหลังจากที่มีฝนตก เมื่อคืนฝนตกนะคะ แต่ไม่ตกแรง ตกแบบลมหนาว ตกเรียกลมหนาวนะคะ มองไปไกลๆเห็นไหมเราจะเห็นทะเลหมอก เพื่อนๆทุกคนสวยมาก ตอนนี้เป็นเวลา6โมงเช้านะคะ สวยงามมากทะเลหมอกตอนเช้า เพราะว่าฝนตกลงมาก็เลยไม่ได้เห็นหมอกที่หนามากนะคะ อันนี้จะเป็นป้ายทุกคนลองดูจินตนาการของคนที่เข้ามาเที่ยวที่นี่ใครมีร้านหน้าร้านสติกเกอร์หน้าร้านก็จะแปะกันตรงที่ป้ายไร่ลุงหนึ่ง แบบนี้สวยงามมาก เหมือนเป็นการจับจองว่าฉันมาแล้วนะที่นี่ และนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆบนยอดเขาสูง จุดกางเต็นท์ที่ไร่แห่งนี้นะคะ ใครมา นี่สวยไหมเอ่ย ใครมาที่จังหวัดเลย อำเภอนาแห้ว เรียกว่าเป็นที่ที่มีจุดกางเต็นท์เยอะมากเลยอำเภอนาแห้ว เพราะมีภูเขาสูงทะเลหมอกสวยหลายที่หลายจุด และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ ที่อยากให้ทุกคนลองเข้ามาสัมผัส กับอากาศที่หนาวเมื่อคืนหนาวมากเลย กดติดตามไว้พรุ่งนี้เราจะพาไป นอนกันที่ไหน นะคะ เช้าวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปดื่มกาแฟ กับบรรยากาศเย็นๆ ทะเลหมอกสวยๆกันก่อน แล้วเจอกันในคืนวันพรุ่งนี้ เจอกันใหม่จ้า